ถ้าให้พี่สองแนะนำร้านอาหารไทยในราชบุรีที่รสชาติดีและสามารถรองรับแขกบ้านแขกเมืองได้ แน่นอนว่าต้องมีร้านนี้ครับ ร้านอาหารไหมไทยอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ร้านที่เปิดบริการมานานกว่า 40 ปี ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน มาดูกันครับว่ามีเมนูอะไรอร่อยที่อยากแนะนำกันบ้าง เริ่มต้นที่เมนูแกงคั่วหอยขม รสชาติกลมกล่อมและพริกแกงที่นี่เขาทำเองนะครับ เมนูถัดไปเมนูนี้หาทานยากนิดนึงนะครับ เป็นพะแนงปีกไก่สอดไส้ ปีกไก่เนี่ยเขาก็เอากระดูกออกแล้วนะครับ รสชาติจัดแต่ไม่เผ็ดมากครับ เมนูถัดไปเป็นผัดสี่หอมนะจะมีสตอชะอมกระเทียมแล้วก็น้ำปลาร้าใครไม่ชอบน้ำปลาร้าบอกได้นะครับ อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำให้มาลองนั่นก็คือปูนิ่มผัดพริกไทยดำรสเด็ดครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเมนูแนะนำนะครับ เป็นทอดมันกุ้งสอดไส้ อันนี้บอกเลยว่าต้องสั่งนะครับ และอีกหนึ่งเมนูที่ทางร้านภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือแกงเผ็ดเป็ดย่างเสิร์ฟพร้อมกับหมูเปียครับ หมูเปียเป็นเมนูที่หาทานยากนะครับ ก็คือหมูสับผสมกับปลาเค็มนะครับ แล้วก็เอาไปทอด เวลาจะทานเนี่ยก็ตักแกงเผ็ดเป็ดย่างมาราดนะครับใครที่ทานมังสวิรัติหรือเจนะครับทางร้านก็มีเมนูไว้บริการด้วยนะครับ และก็อย่าลืมเครื่องดื่ม signature ครับน้ำมะนาวดองโซดา เปรี้ยวซ่าชุ่มคอ ทางร้านมีดนตรีสดให้ฟังทุกวันนะครับ ร้านตั้งอยู่บนถนนก้อนทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี สามารถจอดรถได้บริเวณหน้าร้านเลยนะครับ และตอนนี้มีโปรโมชั่นวันเกิดนะครับ ส่วนลดอาหาร 15%ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 5 ทุ่ม เดี๋ยวพิกัดพี่สองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ